สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ในโลกนี้ประเทศที่มีป่ามากที่สุด คือรัสเซียครับประมาณ แปด ล้านตารางกิโลเมตร ซึ่งถือว่าเยอะที่สุด แล้วก็ตามมาด้วยบราซิล แล้วก็ตามมาด้วยแคนาดา ตามมาด้วยอเมริกา แล้วก็จีนครับ แต่ปรากฏว่ารัสเซียได้ประโยชน์จากป่าไม้ของที่ตัวเองมีนั้นประมาณแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ซึ่งเมื่อไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่นนั้นถือว่าต่ำมาก ป่าไม้ของรัสเซียนั้นถือได้ว่าเป็นป่าซึ่งมีบุคลิกพิเศษหรือมีเอกลักษณ์พิเศษ คือเป็นป่าดงดิบ เป็นป่าโบราณ เป็นป่าที่มีอายุหลายร้อยปี สิ่งหนึ่งที่น่าจะนำเป็นตัวอย่างก็คือว่าในรัสเซียนั้นกฎหมายเด่นชัดครับ ตั้งแต่รัฐบาลคอมมิวนิสต์เข้ามาในไซบีเรียนั้นรัฐบาลคอมมิวนิสต์ควบคุมการตัดป่าครับ ชาวบ้านนั้นใช้ไม้กันเยอะ แต่ต้องเป็นการใช้ไม้อย่างมีระบบ ไม่เหมือนประเทศไทย ประเทศไทยเรานั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถตัดป่า แล้วก็ทำมาเป็นพื้นที่ปลูกพืชผลทางด้านการเกษตรได้ เราจะพยายามทำเพื่อที่จะเอาไอ้อันนั้นนั่นไปออกโฉนด ออกใบอนุญาตการทำกิน ถ้าไปว่ากันแล้วป่าไม้ในรัสเซียนั้นก็ยังถือว่าไม่ได้พัฒนาให้ดีเท่าที่ควรครับ ป่าไม้ที่รัสเซียพึงจะได้นั้นควรจะต้องมีมากกว่านี้ครับ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นในรัสเซียก็คงคล้ายๆกับที่อื่นก็คือไฟป่าครับ ไฟป่านั้นทำความเสียหายอย่างมากมายเหลือเกินให้กับป่าในรัสเซียครับ ในแต่ละปีนั้นไฟป่าทำลายความเสียหายของป่าไม้นั้นมากกว่าจำนวนไม้ที่รัสเซียตัดในแต่ละปีถึง สิบ เท่าทีเดียว แต่ในขณะเดียวกันนั้นรัสเซียก็มีการปลูกป่าครับ เพื่อที่จะลดจำนวนป่าที่เสียหายจากการตัดเหมือนกับประเทศอื่นๆ อย่างในแคนาดานั้นก็มีการตัดป่า พอตัดไปเสร็จแล้วเขาก็จะปลูกจำนวนมากกว่าที่ตัดออกไปกี่เท่า นั่นก็คือเป็นการทำป่าทดแทน ซึ่งรัสเซียกำลังทำและรัสเซียนั้นก็ขยับขยายการปลูกป่า ซึ่งถือว่าเป็นการทดแทนที่ถูกต้องสิ่งที่เกิดขึ้นในรัสเซียนั้นวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสครับ ประเทศไทยนั้นเราใช้ไม้เป็นจำนวนมาก เพื่อที่จะมาผลิต เฟอร์นิเจอร์ เพื่อที่จะส่งออกเพื่อที่จะขายในประเทศไทย ประเทศไทยนั้นควรจะมาดูนะครับว่าที่ไซบีเรียนั้นมีวัตถุดิบประเภทนี้อีกเยอะเลยทีเดียว ประเทศไทยควรจะต้องมาดู ประเทศไทยควรจะต้องมาคิดว่าเรามีโอกาสอะไรบ้าง นั่นเป็นเรื่องราวของประโยชน์ แล้วก็เป็นเรื่องราวของอนาคตของการพัฒนาป่าไม้ในไซบีเรียที่คนไทยไม่ควรมองข้ามครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเรา สวัสดีครับ